ผุดบนเชิงดอย ให้มีการบริหารจัดการเพื่อให้ชาวบ้านทั้งครัวเรือนและเกษตรกรได้มีน้ำกินน้ำใช้กันอย่างทั่วถึงกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือน นับจำนวนชาวบ้านกว่า สองหมื่น คน
การเกษตรจริงๆแล้วการใช้เนี่ยมันเป็นฤดูกาลฤดูหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้ใช้ตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นน้ำในส่วนหนึ่งที่มันไหลตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็เอามาใช้ให้มาใช้เกี่ยวกับประโยชน์ของ การทำเป็นประปาภูเขา ให้กับชาวบ้านประปาภูเขาเนี่ยช่วยให้ชาวบ้านเขาลดค่าใช้จ่ายค่าไฟเยอะ แล้วก็ยังใช้ในด้านอุตสาหกรรม ในครัวเรือนได้อีก แต่ถ้าหากว่าจะมีการบริโภคเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไป ปรับ วิธีกรองหรือทำให้มันสะอาด เพราะว่าน้ำที่นี่เนี่ยมันจะมีหินปูนค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็คือตัวอุปสรรคแต่ต้องผ่านกรรมวิธีบ้าง
ซึ่งทางราชการอย่างอำเภอชัยปราการ โดยท่านนายอำเภอก็ให้ความร่วมมือสนับสนุน ตลอดจนหน่วยงานต่างๆของส่วนราชการ ส่วนบุคคล องค์กร บริษัทห้างร้านในพื้นที่ เทศบาลตำบลหนองบัว นำโดยนายกเทศมนตรี และกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ดำเนินงานมายาวนานกว่า ห้า ปี จนในวันนี้โครงการฟื้นฟูป่า และการบริหารจัดการน้ำ ก็เริ่มเห็นผลออกมาเป็นรูปธรรม
ครับก็คงต้องกราบสวัสดี ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผมนายคุณวัฒน์สุขันธกุลนายอำเภอชัยปราการ ก็วันในวันนี้นะครับก็ได้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะได้ มาพบปะกับ ท่านผู้ชม ก็คงขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าในพื้นที่อำเภอชัยปราการของเรานั้นนะครับก็เป็นพื้นที่ ซึ่งอยู่ติดตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านมีพื้นที่ถึงหมดเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าตารางกิโลเมตรนะฮะแล้วก็ เขตการปกครองก็แบ่งออกเป็นสี่ตำบลสี่สิบสี่หมู่บ้าน สิ่งที่ประการสำคัญที่อยากจะนำเรียนก็คือ ราษฎรส่วนใหญ่ในพื้นที่เนี่ยก็จะประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรซึ่งมีพืชผลการเกษตรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลำไยไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่รวมทั้ง หอมแดงนะครับกระเทียมในพื้นที่แน่นอนว่าในการทำการเกษตรนั้นหัวใจสำคัญก็คือจะต้องมีน้ำนะครับในการทำการเกษตรณวันนี้นะครับสถานการณ์ของโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับดังที่เราจะเห็นในหลายๆพื้นที่นะครับสภาพป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์นั้นก็มีการแปรเปลี่ยนสภาพนะครับเสื่อมโทรมพ่องนะครับถูกบุกรุกแผ้วถางไปที่ทำกินพ่องนะครับก็ทำให้เกิดภัยธรรมชาติต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุทกภัยดินโคลนถล่มภัยแล้งนะครับเอาตรงนี้นะครับ ทางคณะสงฆ์ภายใต้การนำของท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์ท่านเจ้าวาดวัดป่าไม้แดงท่านก็มีดำรินะครับว่า อยากจะ สร้าง ความร่วมมือร่วมกันนะครับระหว่าง บ้านวัดโรงเรียนในการที่จะ ดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมต่างๆโดยการน้อมนำเอาแนวพระดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของการ ฟื้นฟูสภาพป่า รวมทั้ง การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่
จนชาวบ้านหลายๆหมู่บ้านได้มีน้ำใช้เพื่อการบริโภคและเพื่อการทำการเกษตรปลูกลิ้นจี่พืชผักสวนครัวได้อย่างไม่ขาดแคลนน้ำอีกต่อไปซึ่งโครงการอนุรักษ์ป่าและพัฒนาแหล่งน้ำนี้ก็ได้อีกหน่วยงานของในหลวงท่านทรงโปรดนำเอาโครงการปิดทองหลังพระมาร่วมกันส่งเสริมให้โครงการนี้สำเร็จด้วยความรวดเร็วเพิ่มขึ้นพลังสามัคคีในหมู่คณะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งการมีผู้นำที่ดีน่าเชื่อถือทำจริงพูดจริงอย่างท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราชจึงเป็นเรื่องที่น่ายกย่องสรรเสริญเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีสืบไปนั่นแหละ
ประการแรก จิตสำนึกที่เราทั้งหลายได้ห่มผ้ากาสาวพัสนั้นก็เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติทำยังไงถึงจะทำให้เขามีความศรัทธาเราเราต้องประพฤติดี และเราจะต้องทำในสิ่งที่ดีและเราก็ต้องคิดในสิ่งที่ดี การที่เราคิดในสิ่งที่ดีก็จะทำให้เราเป็นคนทำดีและเราก็จะได้เป็นคนที่มี คุณธรรมความดีเป็นการสืบทอดอีกด้วย
ครับ พอเรื่องราวของวัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราช พอการทำงานของท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าวาดวัดป่าไม้แดง พอการทำงานของชาวบ้านที่ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันรักษาป่ารักษาต้นน้ำแบ่งเอาน้ำมากินมาใช้กันคือทั่วถึงตำบล หนองบัวอำเภอชัยปราการนะครับ ครับจะไปลืมนะครับวันที่สองที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันสำคัญวันมุทิตาสำหรับท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์อายุครบห้าสิบเก้าปี เปิ้นก็จะมีการมีการมีงานเป็นการงานบุญบุญกินบุญตานกันที่วัดป่าไม้แดงวันที่สองตั้งแต่เมื่อเช้าเป็นต้นไปเลยนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องศรัทธาคนที่พอรายการสารดีลนาไปช่วยกันให้หอมไปช่วยกันทำบุญทำทาน เป็นวันที่ ฮ้องว่าบุญใหญ่บุญหลวงแท้ๆนะครับ
อีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับหมู่เฮาเจ้าคนเมืองเหนือ นั่นคืองานวันครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีที่ได้มีการจัดทำขึ้นเพื่อรำลึกถึงครูบาเจ้าศีลธรรมหรือครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งแดนเหนือสยามนามล้านนาไทยพระผู้มีแต่ความเมตตาสร้างและบูรณะพุทธสถานวัดวาอารามทั่วไปกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัดเท่าที่ปรากฏหลักฐานชัดแจ้งและที่ยังไม่ทราบแห่งอีกมากมาย พระผู้ปฏิบัติตนในพระพุทธศาสนาจนต้องโทษตามความเห็นของคณะสงฆ์ที่มีจริตไม่คิดไม่ชอบไม่ศรัทธาในตัวท่านแต่พระครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็ได้หาย่อท้อไม่คงบำเพ็ญเพียรภาวนาสืบมาจนสิ้นอายุไข และครองใจครองขวัญแด่ชาวบ้านตลอดมาไม่เสื่อมคลาย การจัดงานขึ้นในวันนี้ที่วัดบ้านปางจึงมีผู้คนทุกชาติเชื้อชนเผ่ามากมายหลั่งไหลกันไปอย่างไม่หวั่นต่อสายฝนที่โปรยปลายตกลงมาตลอดทั้งวันจนพิธีการต่างๆสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสร้างความปิติยินดีอุ่นใจได้บุญกันทั่วหน้าสาธุ
ครับเป็นได้พ้องครับพอรายการสาระดีลานาในวันนี้ ได้พอเรื่องราวสาระต่างๆ สามสี่ เรื่องครับตั้งแต่เรื่องของวัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราชชัยปราการนะครับเรื่องราวของกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาที่เปิ้นเป็นหน่วยงานมูลนิธิเตียง จิราธิวัฒน์นะครับเอาเรื่องดีๆมาให้กับชาวบ้านสร้างอาชีพที่ยั่งยืนให้กับชาวบ้านถึงสองพื้นที่ในจังหวัดลำพูน เชียงใหม่ก็มีเหมือนกันครับคราวหน้าคงจะได้เอาเรื่องราวๆต่างๆที่สำคัญสำคัญที่เปิ้นได้ทำเปิ้นได้ยะกันมาฮื้อพอนะครับ แล้วก็แหมเรื่องนึงก็คือเรื่องหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีครูบาเจ้าศรีวิชัยใครไม่ได้ไปงานที่ผ่านมา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ยังไปทำบุญไหว้สาหาครูบาเจ้านะครับจะได้มีชีวิตที่ ฮ้องเปิ้นฮ้องว่ามีมงคลกับชีวิต แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับวันนี้สาระดีลานาก็ขอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่ปะกันที่ไหนก็ทักทายดีอกดีใจครับเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งโดยพอสาระดีลานาในวันอังคารต่อไปนะครับในเวลาเดิมที่เป็นปกติคือสี่โมงของวันอังคารแรก อังคารแรกกับอังคารที่สามของเดือนสี่โมงมาปะกันวันอังคารนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีมีชัยมีเงินใจมีเงินหมื่นเงินแสนได้อย่างง่ายๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ที่ ประธาน รองของท่านพระเจ้า ทำพิธี ในที่เจ้าศรัทธาวัด เจ้าอาวาสเรา